ต่อไปเราจะมารู้จักนักวิ่ง ชมรมโรงเรียนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขอทราบ <laughs> ขอมานี่
ไม่ลืมของ
<laughs> เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ นี่มานี่ ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรชื่ออะไร
พอ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับคุณช้าง คุณมีความมั่นใจแค่ไหนครับมาสนามนี้
เก็บเหรียญด้วยนะ
ฮะ <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ พอเฮ้อะ
การเดินทาง
โอ้ บ้าเปล่า
การเดินทาง
ที่แสนยาวไกล
หนึ่งคืนนะครับบนรถไฟ ก็มาจากที่ไหนครับ จากที่ไหน
จาก
อ๋อมาจากที่ตาก ไปเรื่อยเลย
พิษณุโลกนั่งรถ
มาจากที่ไหนครับมาจากที่บ้านครับ
ที่บ้าน มั่นใจแค่ไหนสนามนี้
ก็ไม่มั่นใจครับแต่ว่ามั่นใจว่า จะได้มอเตอร์ไซค์ครับ
เนอะ <laughs> โอเคมันจะได้ยังไงแล้วมอเตอร์ไซค์
ครับ
มันจะได้ยังไง
มันรู้สึกว่าจะได้
อ๋อโอเคโอเค มี เก่งๆใครอยู่ไหม สนามนี้
หลายคนเลยครับ
คงไม่เก่ง
<laughs> คงไม่เก่ง
มันคงตายตัว
<laughs> แล้วคุณช้างแล้วครับเก่งผู้เล่นผู้นักวิ่งคนไหนไหม
ไม่เก่งครับผมจะล้มอาจารย์ครับ
อาจารย์ไหนอ่ะ
อาจารย์เบิร์ดครับ
<laughs>
เปิดดูที่นี่
เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็จะมารายงานผลให้ทราบกันนะครับว่าผล สำหรับน้องช้างกับน้องกอจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็สำหรับตัวผมด้วย
เอาเวลาสักเท่าไหร่ดี
2 ชั่วโมงเลยมั้ง